สวัสดีครับ มามาดูทุเรียนครับ ต้นนี้ปลูกได้กี่เดือน น่าจะสามเดือนนะ แต่ยอดรอบรอบที่สอง ปลูกทุเรียนมันมีเทคนิคนะ มันมีเคล็ดลับ <laughs> กลัวกลัวจะปลูกเป็นขนาดนี้ ตายเป็นสิบเหมือนกัน ลองมาหมดแล้ว มันมีสูตรมันมีเคล็ดลับอยู่ครับ เออมีเคล็ดลับอะไรอะ ส่วนมากเขาไม่บอกหรอกเขาปลูกยังไง แตกสวยๆเลยครับ ยอดที่สองครับ ต้นนี้ร้อยห้าสิบบาท สามเดือนเนาะ ต้นนี้สามเดือน ข้างต้นกล้วย อันนี้ต้นกินเมล็ดซื้อเมล็ดมา น่าจะเป็น นวลทองจันทร์ป่ะเนี่ย ใช้เมล็ดมัน ทิ้งไว้ นี่ต้น โพเจ็ดสี นี่ต้นสี่เดือน อันนี้สามเดือน อันนี้สี่เดือน สี่เดือนตามสภาพ อันนี้เพี้ยจักจั่น ขนาดฉีดยานะเนี่ย ขนาดป้องกันแล้วเนี่ย เพี้ยจักจั่น <laughs> อันนี้เค็มปุ๋ย ฉีดปุ๋ยเค็ม นี่ยอดรอบที่สองกัน ยอดยอดสอง ยอดสอง ยอดสองยาวประมาณจากต้นตัวนี้ ถึงนี้เป็นครืบ ครืบกว่า ยอดบวบ <coughs> ต้นนี้ร้อยยี่สิบบาท ซื้อมาช่วงไหน ออกพรรษาปลูกออกจากพรรษาเนาะ สี่เดือน ต้นนี้เคล็ดลับในการปลูกเหมือนกัน <laughs> ทุกอย่างมีเคล็ดลับ สวยๆ สวยไหมครับ เนี่ย ออกใหม่สวยๆ แน่นๆเลย ยาวเป็นคืบ อันนี้สี่เดือน ปลูก หาวิธีปลูกง่ายๆเนาะ หาวิธีปลูกไม่ยากหรอก มีวิธีปลูกมีเคล็ดลับอยู่ เดี๋ยวเคล็ดลับท้ายคลิปนะครับ <laughs> อันนี้กล้วยซื้อมาจากตลาดเทคโน หน่อนี้สามสิบห้าบาทมั้งเนี่ย สามสิบห้าบาท ปลูกพร้อมกันเลยพวกเนี้ย ให้ปลูกหลังก่อนเนี่ยพวกนี้ ปลูกได้ประมาณสามเดือน ปลูกพร้อมต้นทุเรียนต้นนั้น ซื้อแถวบ้าน อันนี้สั่งมาจากใต้ สั่งห้าห้าต้น ห้าต้นห้าร้อย ตกต้นละร้อย ร้อยกว่าบาท กำลังแตก ว้าย กำลังแตก แตกยอดแต่ก่อน โซมาก มีเคล็ดลับอะไร ทำไมยอดกำลังเดิน <laughs> สั่งส่งมาจากใต้มันมันสะเทือนเนาะ ระบบรากสะเทือน ต้นเหมือนกัน กว่าจะเอาฟื้นขึ้นมาได้ ก็จะมีเคล็ดลับเหมือนกัน เคล็ดลับใช้อะไรยังไง มีเคล็ดลับหมดครับผม ปลูกข้างบ้านนะประมาณสิบสองต้น ต้นนี้ก็เริ่มแตก แตกยอดที่สองยอดที่สอง กิ่งกระโดง อันนี้ต้นแรกที่ว่าปลูกแล้วก็ไม่รอดกันต้นละยี่สิบห้าบาทปลูกได้ประมาณนี้แหละ ตัดทิ้งเป็นเป็นโรคเพี้ยลงอะไรสารพัดแหละ ต้นไม่แข็งแรงมาปลูก กล้าพันธุ์ไม่ดีต้นละยี่สิบห้าบาทไปไม่รอดเหลืออยู่ต้นสองต้นนะฮะเนี่ย ที่ว่าไปไม่รอดอันนี้ใช้เมล็ดกินเสร็จแล้วมาเสียบเสียบไว้ ต้นนี้ต้นนี้ที่แรกก็ลงไว้เฉยไม่ได้ปรับปรุงดินอะไรมันก็เริ่มมาแล้ว ได้ของดีมาฉีด ได้ของดีมาฉีดก็เริ่มแตกแล้ว ใบเหลืองเหลืองเข้าเหลืองเข้า ประมาณเดือนหนึ่งได้ได้ของดีมาได้ ได้เคล็ดลับดีเนาะ <laughs> มีของดี ต้นนี้ก็เริ่มไปก็เริ่มแตก ปลูกได้เกือบสองเดือนนะเนี่ยสองเดือนได้แค่นี้แหละสองเดือน เพิ่งยอดเพิ่งมา กว่าจะใส่ปุ๋ยกว่าจะรู้เคล็ดลับใส่ปุ๋ยเป็นเริ่มแตกยอด อะไรก็ใบเหลืองเข้าเหลืองเข้า รุ่นเดียวกันส่งส่งมาจากใต้เนาะเริ่มแตก แตก อันนี้แตกแล้วแตกยอดแตกอะไรไปได้ ต้นนี้ก็แตกเงิน นี่ใกล้กอไผ่ กอไผ่งำมัน ปรับปรุงดินดินยังไม่ดีเหมือนต้นแรกนะใช้ใช้ดินดีปลูกพวกนี้ยังปรุงดินไม่ถึง ก็ได้ประมาณนี้ แตกยอดมันเนี่ยตามสภาพต้น มันกระทบกระเทือนมันเดินทางมาจากใต้เนาะ ต้นตกต้นละร้อยอ่ะ ต้นใหญ่อ่ะ ต้นนี้มันก็หงำหงำต้นนี้ ต้นอะไรนะ เนี่ย เราจะเอาออกยังไม่เอาออกเลย ต้นนี้แตกมันไม่หงำก็แตกทะลุทะลวงเงี้ย นี่สั่งมาจากใต้เนาะ ต้นแตกก็ดีส่งมาจากบ้านอันนี้มันกระทบกระเทือนมันเดินทางมาไกล รากกระทบกระเทือนต้นกระทบกระเทือนใบร่วง กว่าจะมาถึงเรา ก็ประมาณนี้แหละครับ ต้นนี้สวยสุด แตก นี่ทุเรียนมีเคล็ดลับครับผมเคล็ดลับ ปรับปรุงดินเนาะก่อนปลูกเนี้ย ถ้าถ้าปรับปรุงดินได้ได้ดีก็จะก็จะงามครับ หมักดินไว้ประมาณเดือนสองเดือน หรือใครไม่มีวิธีการหมักดินก็ใช้ดินปลูกนะเจ็ดถุงร้อยครับผม ไอ้ต้นที่ว่าแตกดีผมใช้ดินปลูก เจ็ดถุงร้อยพวกนี้ได้ได้ใช้แค่ถุงเดียวมันก็เลยปรับตามสภาพไม่ได้ใช้เยอะ ต้นนี้ก็ใช้แค่ถุงเดียว ก็ตามสภาพ แล้วก็มีของดีมาฉีดด้วยต้นนี้ใช้อยู่สี่ห้าถุง ใช้ดินปลูกเนาะดินปลูกไอ้พวกถุงเก็ดถุงร้อยประมาณนั้นน่ะ ต้นนี้ก็ใช้ประมาณอยู่สี่ห้าถุงกัน คิดว่าแตกดีต้นแรกสี่เดือนต้นนี้สี่ห้าเดือนต้นนี้ ใช้ดินปลูก ได้ใช้แกบดิบ แล้วก็ปลูกได้เลยครับผมถ้าดินปลูกนะถ้าใครมีเวลาก็เตรียมดินใช้ขี้งัว หมักไว้สี่ห้าเดือนประมาณนั้นถ้าไม่มีถ้ามีตังค์หน่อยก็ซื้อดิน ดินปลูกเป็นถุงฮะเจ็ดถุงร้อยครับผมเนี่ยสภาพยอดแล้วก็มีของดีนะฮะมาฉีด ประมาณนี้ ก็จะมีต้องมีของดีนะมาฉีด <laughs> มี น้ำหมัก น้ำหมักหลักล้านนะมาฉีด เนี่ยจะจะบอกว่าเป็นของใครผมใช้เนี่ยดีจริงๆฮะ ดูยอดอวบใหญ่